สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาอธิบายว่าช็อกโกแลตสยามคืออะไรนะครับ ก็เป็นของใหม่ในวงการสุขภาพที่หลายๆ คนยังไม่เคยได้ลิ้มรสนะครับ ซึ่งช็อกโกแลตสยามเนี่ยนะครับเป็นสูตรที่อาชัยค้นคิดขึ้นมาตอนช่วงปี 2019 ให้ออกมาเป็นช็อกโกแลตสุขภาพนะครับ ซึ่งตัวเจ้าช็อกโกแลตตัวนี้ครับมันจะมีส่วนประกอบของ กล้วยนะครับ แล้วก็โกโก้แบบ 100% นะครับ แล้วก็ ทำละลายด้วยน้ำมันมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีเกลือฮิมาลายันนะครับ ก็จะใช้วัตถุดิบ clean ๆทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช้น้ำตาลเพิ่มเติมนะครับ มันจะมี texture ลักษณะคล้ายๆกับดินน้ำมัน สามารถปั้นได้เป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ตัวนี้คือ base ที่รับประทานได้เลย มีรสชาติที่ออกเป็นแนวแบบโกโก้แบบหนึบๆเป็นออกมาเป็นเหมือนช็อกโกแลตอ่ะ เหมือนเรากินช็อกโกแลตแบบหนึบๆ เป็นเอกลักษณ์พิเศษเลยนะครับของช็อกโกแลตสยาม ซึ่งไม่มีที่ไหนนะครับในสูตรนี้นะครับที่อาชัยค้นคิดเมื่อปี 2019 นะครับ ทีนี้เวลาที่นะครับจะกินง่ายๆก็คือกินได้เลย แต่มันมีวิธีการจัดการนะครับ ก็คืออาชัยก็ทำไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ วิธีการทำให้เป็นรีดให้มันเป็นแผ่น แล้วก็เป็นบล็อก แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ พอแช่ตู้เย็นแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะหักออกมาได้เลยนะครับ เป็นชิ้นที่พร้อมรับประทานนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะ เราก็จะออกมาทานนี้เราจะทำชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กได้หมดเลยนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยฮะ นี่เห็นไหมครับหักออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้พร้อมรับประทานเลยแบบออกมาจากตู้เย็นเซ็ตตัวเย็นๆเลยนะครับ หรืออมให้ละลายในปากจะคล้ายๆไอติมนะครับเนี่ยฮะเป็นครีมแต่ว่าตัว base ตัวนี้มัน apply ไปได้หลายอย่างมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาทำในลักษณะของเป็น Energy Ball นี่นะ ทีนี้วันนี้อาชัยใช้อะไรนะ คือพวกผลไม้อบแห้งเนี่ยเราก็จะใช้พวกลูกเกดลูกพรุนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ทีนี้บ้านอาชัยตอนนี้มันมีไอตัวพุทราจีนแห้งอาชัยก็เลยโอเคใช้พุทราจีนนะมันประโยชน์มันดีด้วยตัวพุทราจีนเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวถั่วที่ใช้ธัญพืชต่างๆเนี่ยนะฮะใช้ได้หลากหลายเลยนะถั่วแอลมอนด์อบพิทาจิโอหรือว่าถั่วแมคคาเดเมียถั่วอะไรก็แล้วแต่นะงาม้อนงาดำผสมเยอะๆยิ่งดีแต่นี้บ้านชัยตอนนี้มีแค่ถั่วลิสงนะถั่วลิสงอบนะอาชัยก็โอเคไม่เป็นไรเอามาบุให้มันแตกสักหน่อยแต่ให้มีความเป็นชิ้นด้วยเพราะเวลาเคี้ยวแล้วมันจะหนึบเป็น texture ที่อร่อย ส่วนอันนี้มีติดตู้เย็นอยู่นะครับเป็นทุเรียนกวนปักใต้นะของญาติอาชัยทำเอาไว้เนาะเราก็แช่ฟิตไว้โอเคเอามาใช้เป็นไส้ได้นะครับ ทีนี้ตัวนี้มันง่ายมากเลย คือถ้ามันอยู่ในตู้เย็นเนี่ยเวลาที่เราขายไปเราบอกว่าเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ยโหเก็บได้แล้วมันไม่เสียง่ายเลยนะครับได้ยาวไกลเลยนะ ทีนี้นะ พอมันแข็งเนี่ยเราเอาออกมาวางให้เซ็ตตัวนะครับนะแต่ในกล่องนั้นกิโลหนึ่งนะครับมันจะใหญ่กว่าอันนี้ประมาณสัก200 150 กรัมได้นะครับอ่ะ นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เราเอามานวดนวดสนุกมือเลยครับนวดเหมือนดินน้ำมันเลยอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยแล้วแผ่แบนเป็นชิ้นจะปั้นเป็นรูปอะไรสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมได้หมดเลยนะครับเอารูปทรงที่เราชอบแต่ทีนี้ปรากฏว่าวันนี้เราจะมาทำเป็น Energy Ball นะครับ Energy Ball กับแล้วก็ตัวนี้ด้วยเอาสำหรับเอามาปั้นไส้ด้วยนะครับเอาตัวทุเรียนกวนนะใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ หุ้มเลย หุ้ม พอหุ้มเสร็จเรียบร้อยนะครับปั้นกลมๆไว้อย่างนี้นะ อันนี้กินได้เลยนะแต่ถ้าเอาไปแช่เย็นอีกทีนะให้มันเซ็ตตัวเย็นนะโหเวลากินเนี่ยไม่ต้องทำลูกใหญ่มากเนี่ยอย่างเงี้ยกัด2คำหมดเนี่ย หุยอร่อยมากฟินมากเวลามันเข้าไปด้วยกันเนี่ยนะครับคุณติดใจแล้วประทับใจเลยว่า เป็น ขนมที่มีที่มาที่ไปนะคุณพยายามหาวัตถุดิบที่จะเอามาประกอบผสมถ้าคุณได้คลีนมายิ่งดีเลยนะครับแต่นี่ของอาชัยได้ทุเรียนกวนบ้านเลยอะทุเรียนกวนแบบไอ้พื้นบ้านญาติตัวเองทำเลยก็ดีอย่างเงี้ยอย่างนี้กินนี่แบบสบายใจมากนะครับอ่ะทีนี้นอกจากที่เราจะใช้ทำเป็นไส้แบบนี้ใช่ป่ะเราทำเป็น Energy Ball นะครับ Energy Ball คือมันจะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะลูกพรุนลูกเกดธัญพืชต่างๆนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นแบบขนมแบบสุขภาพอะแต่ก็กินดีกว่าแบบอาหารนกปกติอะที่เขาบอกแซวกันสายสุขภาพบอกกินอาหารนกอะไรเงี้ยนะครับอ่ะ ให้เอามานวดอย่างนี้เลยนวดให้เข้ากันนะครับให้มันอมกันไปเลยกลืนกันไปเลยอย่างนี้นะนี่นวดอย่างนี้ นะครับ เนี่ยเป็นวิธีการที่แบบทำขนมคลีนที่ง่ายมากแล้วออกมาเหมือนแพงๆที่เขาขายก้อนหนึ่งแบบหลายตังค์อ่ะ เล็กนิดเดียวแบบบางทีเป็น100 80-90 บาทนะครับอันนี้เนี่ยเราซื้อตัวเบส ของอาชัยไปอ่ะ1 กิโลนะครับราคาเท่าไหร่365 บาทอันนี้คือจ่ายจบเลยไม่ต้องมาจ่ายค่าขนส่งค่าอะไรแล้วนะครับราคานี้เลยซื้อกี่ชิ้นก็คิดตามราคานี้เลยแหละมันไม่ต้องมาคิดค่าขนส่งกันแล้วนะครับนี่อย่างนี้เลยนะนี่ ทีนี้เสร็จปุ๊บนะ ประมาณนี้นะ นี่ มันก้อนใหญ่ไปเราทำให้เป็นก้อนย่อยให้เป็นก้อนเล็กลงเท่าก้อนเม็ดมะยมก็ได้นะหรือเราจะทำให้มันเป็นทรงแบบยาวๆอ่ะนะทำเป็นทรงเขาเรียกว่าทรงเหมือนคิดแคทอ่ะนะแล้วก็แช่เย็นครับแช่เย็นโอ้โหกัดเข้าไปแต่ละทีนี่แบบ ฟินจนร้องขอชีวิตเลยครับอย่างนี้เลยอ่ะนะนี่แล้วก็เอาไปแช่เย็นนะนี่เป็นแบบแนวแบบคิดแคทสุขภาพเลยครับแนวนี้นะโอ้โหแบบ สุดจริงครับเป็นโฮมเมดนะเราไปหาใส่ถั่วต่างๆ ถ้าใครที่ได้กินอย่างนี้ คุณจะได้กินของที่มีประโยชน์มากแล้วคลีนนะครับ อาชัยเนี่ย เซตสูตรมาตั้งแต่ 2019 เนี่ยคือภายใต้นะครับ ความรู้ที่เข้าใจว่าเราควรจะกินอาหารในลักษณะไหนนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับ ที่สำคัญเนี่ยตัวช็อกโกแลตสยามเนี่ยนะครับมันทำละลายด้วยไขมันมะพร้าวเป็นกรดไขมันสายกลาง มันจะทำให้ไอตัวโพลีฟีนอลที่อยู่ใน ผงโกโก้ 100% อ่ะแตกตัวแล้วดูดซึมมีประสิทธิภาพดีที่สุดมีประโยชน์มากนะครับ และเราอ่ะก็ไม่ได้ใช้เกลืออุตสาหกรรม เราใช้เกลือฮิมาลายันนะครับ นี่คือขนมสุขภาพโดยแท้ คนที่ทำไดเอทอยู่เนาะมันเครียดมากเลยนะมันจะเกิดความเครียดคอร์ติซอลอะไรมันจะหลั่งมาก ตัวนี้ลดคอร์ติซอลได้ดีมากนะครับกึบเย็นๆนะ ก็จะสามารถที่จะรับประทานได้ คนที่เอาเบาหวานกินได้ไหม กินพอประมาณไม่ใช่จะอัดทีกินเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ก็กินทีละชิ้นอย่างนี้มันไม่เท่าไหร่เพราะอะไรเราไม่ได้ใช้น้ำตาลแบบอุตสาหกรรมอะไรมาทำมันคือกล้วยธรรมชาติกล้วยธรรมชาติมีอะไรมีโพแทสเซียมมีแพคตินสูงนะครับมีกลุ่มของวิตามินมีใยอาหารนะครับแล้วยิ่งมาทำอย่างนี้โอ้โหได้ไฟเบอร์ต่างๆได้โปรตีนที่หลากหลายโครงสร้างมันจะซับซ้อนขึ้นเวลาดูดซึมเนี่ยไม่ต้องกระตุ้นอินซูลินแรงเพราะว่าเวลาเรากินแบบนี้นะครับอันนี้คือฝากไว้เลยนะช็อกโกแลตสยามนะครับหลายคนที่แบบโอ้โหรู้ข่าวถ้าคนที่เคยรู้ที่ติดตามมาเนี่ยจะรีบคว้าไปอย่างไวนะครับใครที่มารู้วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านยังแต้มบุญเหลือนะแบบว่าทักมาในช่วงที่ยังมีของให้อยู่นะฮะก็โอเคครับได้ดิวนะแต่ว่าถ้าไม่ทันไม่เป็นไรครับก็คือให้รู้ว่า มันยังมีขนมดีๆเพื่อสุขภาพแบบนี้อยู่จริงนะครับปลอดภัยและดีต่อสุขภาพจริงๆอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลนะครับกินตัวนี้ช่วยลดความเครียดคลายความเครียดและบำรุงสมองของเรานะครับฝากไว้เลยนะครับช็อกโกแลตสยามนี่จะเอาแบบเป็นก้อนอย่างนี้ก็ได้นะเด็ดมากเด็ดมากหรือจะเอาแบบง่ายที่สุดเลยคือไปทำเป็นแผ่นแบนๆอย่างนี้นะครับซึ่งอาชัยให้คู่มือไปแล้วเป็นคลิปวิดีโอเวลาที่เราจำหน่ายไปเราจะให้คลิปนะฮะแอดมินจะให้คลิปไปให้ไปทำอย่างนี้แล้วเราก็แถมถุงไปให้ด้วยนะครับแถมถุงไปให้ด้วยสำหรับทำตัวนี้เลย1กิโลเนี่ยนะครับกินกันยาวไปเลยคุ้มค่า300กว่าบาทนะครับรวมค่าขนส่งเรียบร้อยกินกันยาวๆนะกินวันละชิ้นขนาดนี้ก็ฟินแล้วฟินจนร้องขอชีวิตแล้วครับประมาณนี้เลยนะครับฝากไว้นะครับ
ช็อกโกแลตสยาม เอามากินกับกล้วย
อร่อยเกิน อร่อยจนต้องร้องขอชีวิตเลยล่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ อาชัยจะมาแนะนำนะฮะคนที่ซื้อช็อกโกแลตสยามไปเนี่ยนะเดี๋ยวจะมีวิธี mix ที่แบบสุดยอดมากเป็น superfood เลยนะนอกจากเราแช่ตู้เย็นใช่ไหมแล้วเราจะหักกินแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเย็นๆออกจากช่อง freeze แบบเนี้ยมันก็แบบโอเคอะฟินแล้วนะครับนะได้ประโยชน์นะทีนี้วันนี้นี่เราเอาออกมานอกตู้เย็นอะแล้วเราก็ไว้อุณหภูมิปกติแล้วเราค่อยๆหยอดน้ำอุ่นนะครับหยอดลงไปแล้วก็เคล้าหรือใช้มือนวดก็ได้ให้มันออกเป็นโคลนแบบนี้นะครับให้เป็นโคลนแบบนี้ซึ่งมันมีคุณสมบัติแทนแป้งเป็นกาวเป็นอะไรในตัวนะครับและนี่เลย ลุงไผ่สวนปานะส่งมาให้อาชัยงาขี้ม้อนดิบนะงาขี้ม้อนดิบมีประโยชน์มากและโอเมก้า3เนี่ยมันสมบูรณ์ที่สุดมีเอนไซม์เยอะใส่ลงไปนะอันนี้คืออะไรรู้ป่ะ snack งาขี้ม้อนครับ นะฮะ นี่คือวิธีการทำแปลงนะฮะจากไอตัวช็อกโกแลตสยามเนี่ยให้เป็น snack งาขี้ม้อนครับแค่นี้ไม่ต้องยากนะครับอ่ะทีนี้ใส่ไปได้เยอะๆใส่ไปได้อีกนะครับใส่ไปได้อีกเราจะได้ทำได้เยอะเลยแค่คุณสมบัติคือเราจะให้มันจับตัวกันแล้วรสชาติอ่ะมันอร่อยอยู่แล้วช็อกโกแลตสยามมันอร่อยอยู่แล้วนะเสร็จปุ๊บเราก็เคล้านะจะใจให้ดีใช้มือเขานี่แหละเนาะสวมถุงมือด้วยดีอ่ะแล้วก็เคล้านะเนี่ยโอเคเสร็จปุ๊บนะเริ่มแล้วเห็นไหมถ้าเราดูแล้ว มันยังสามารถที่จะจับก้อนได้อีกแล้วเราก็เติมงาขี้ม้อนได้อีกเราก็เติมเข้าไป ทำได้เยอะนะเนี่ยทำได้เยอะนะครับที่สำคัญน่ะ เราจะได้กินตัวไอ้งามอนเนี่ยแบบ ไม่ผ่านความร้อนนะครับอันนี้แหละจะเป็นแบบ snack สุขภาพแบบสุดๆแล้วนะครับเป็น snack สุขภาพที่แบบโอ้โห superfood เลยครับนะฮะนี่เห็นไหมเราแล้วแต่ถ้าเราชอบแบบความแบบให้มันเข้มข้นโกโก้มากๆเราก็ใส่น้อยใส่งาน้อยลงนะ แต่อาชัยเวลากินตัวเนี้ยรู้สึกแบบมันเคี้ยวอร่อยกรอบเหมือนคุกกี้แต่เป็นคุกกี้ที่ไม่ได้ไปผ่านความร้อนสูงไม่ต้องมีแป้งไปปะทะกับความร้อนรุนแรงให้เกิดพวกสารไอะคริลาไมด์พวกนี้นะครับนะ มันก็แบบปลอดภัยและดีต่อสุขภาพแน่นอนและที่สำคัญน่ะมันได้ไขมันดีนะครับนะนี่แค่นี้เองที่เหลือปั้นได้แล้วนะแค่นี้อันนี้ถือว่าแบบเข้มข้นนะจริงๆยังเติมงามอนเข้าไปได้อีกนะนี่นะทีนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ มันแล้วแต่บางคนเขาจะ ทำแบนๆนี้นะ แล้วเขาก็เอาเป็นลักษณะเป็นมีดหรือไม้บรรทัดอ่ะนะมาตัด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 เป็นสี่เหลี่ยมเป็นชิ้นนะครับแล้วกินได้เลยไหมกินได้เลยแล้วมันมี2สูตรที่จะกินคือจะกินเย็น กินแบบเย็นๆหรือกินแบบเก็บแห้งนะถ้ากินแบบเก็บแห้งนะเราจะทำเป็นชิ้นไว้แล้วเนาะเราจะทำเป็นสี่เหลี่ยมเป็นก้อนวงกลมเป็นแบนเป็นรีอะไรก็แล้วแต่เนาะสมมติว่าเรียนแบบคุกกี้อะไรเงี้ยนะ เอาอันนี้ ไป อบไล่ความชื้นใช้อุณหภูมิแค่50องศาไม่ต้องใช้เยอะจริงๆก็ไม่ใช่ใช้แบบเตาอบแบบไอ้ที่พวกที่เขาอบร้อนสูงๆนะมันจะมีเตาอบไล่ความชื้นแบบพวกอบชาอบใบไม้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่บางคนเอาไปอบแดดก็ได้นะครับพอมันแห้งแล้วมันจะเก็บไว้กินได้ยาวๆเลยเป็นคุกกี้ที่แบบสุขภาพมากเลยนะครับนะหรือใครจะเอาสูตรนี้ไปแช่ช่องฟรีซ แช่ช่องฟรีซเรามากินอุ้ยมันก็กรอบอร่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะไปลองทำกินกันดูอยากให้ได้กิน superfood ดีๆแบบนี้นะครับลองดูนะครับและจะติดใจนี่แหละ snack งาขี้ม้อนที่แปลงจากช็อกโกแลตสยามเลยครับ มาดูครับสำหรับคนรักลูกรักหลานนะครับไม่อยากให้กินขนมที่จะทำให้เสียสุขภาพนะฮะนี่เลยครับใช้ base ช็อกโกแลตสยาม by อาชัยนี่แหละครับ เอามา mix modify ให้เป็น Energy Ball นะครับเนี่ยใส่ผลไม้อบแห้งเข้าไปใส่ถั่วต่างๆเข้าไปนะฮะถั่วอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรใส่ได้หมดงาอะไรใส่เข้าไปนะครับข้างในก็ใส่ลูกเกดก็ได้แต่อันนี้อาชัยใช้ทุเรียนกวนบ้านๆเลยนะครับเป็นลูกเล็กๆแทรกอยู่ข้างในครับเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ครับแล้วก็ไว้ให้ลูกหลานของเรากินนะครับปลอดภัยและรับประกันครับกินแล้วติดใจแน่นอนไม่แพ้กับแบบทั่วๆไปที่มีสารพิษเลยครับแบบนี้ทั้งอร่อยทั้งคลีนครับ หลังจากนั้นก็เอาตัวเครื่องหัวไอศครีมมาใส่นะครับ วันนี้ลูกชายอยากกินไอศครีมนะครับอาชัยก็ใช้นมที่เขาเคยกินประจำนี่แหละครับมาทำผสมกับ กะทินะครับเอาแบบง่ายๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตสยามนะครับชิ้นเล็กๆที่เราไว้ทำเป็น bead ช็อกโกแลตใส่ลงไปนะครับอ่ะตอนนี้เครื่องเดินแล้วนะ เราก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย โอเค แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวหมดละอร่อยไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอา bead ช็อกโกแลตนะครับค่อยๆใส่เข้าไป bead ช็อกโกแลตใส่เข้าไปครับช็อกโกแลตสยามนี่แหละครับ ใส่เข้าไปในไอศครีมนี้มันก็จะมีแบบเป็นช็อกโกแลตนะครับอยู่ในนี้ด้วยเป็นแบบ ชิ้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวรอให้มันขึ้นเป็นไอติมแล้วมาดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังรออยู่นะครับรอให้มันเป็นไอติมนะครับเราก็จะใช้ นมนี่แหละครับนมธัญพืชกะทินะครับมาใส่ง่ายๆไม่ต้องใส่สารทำ emulsifier นะครับทีนี้ก็รออย่างเดียวครับ โอ้นั่งเฝ้าอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับน่าจะเริ่มใกล้ๆแล้วนะเริ่มเป็นวุ้นๆแล้วนะ มันเริ่มเป็นวุ้นๆแล้วครับ
อ้าวทำไมใช้มือหมุนล่ะ
มันแข็งเร็วเพราะว่าน้อยไงน้อยแล้วมันเย็นด้านล่างแล้วมันแข็งเร็วแต่ว่า
โอ้ นี่ไอติมธรรมชาติใช่ไหมเนี่ย
ใช้มือหมุนแทนได้นี่สับไปสับมานี่เป็นก้อนละเป็นเนื้อละ
อืม โอ้โห ลูกชายก็จะได้กิน
เอาได้แล้วทีนี้เดี๋ยวเตรียมตักเลย โอเคได้แล้วแหละโอ้โห เป็นแล้วเป็นแล้ว
ว้าว
นี่นะ นี่เราก็จะได้แบบ
ว้า
นี่ไอติม
ว
homemade นุ่มนุ่มเห็นไหมนุ่มเหมือนวอลเลย
อื
ไหนช้อนเล็กเอามาชิมลูกนี่
ม อืมอันไหนลองชิมดูสิ
ลองชิมดูซิตอนแรกเป็นสีขาวนะ เดี๋ยวพ่อใส่ลงไป2ก้อนเลย อ้าวเนี่ยมีเม็ด bead ช็อกโกแลตที่ยังไม่ละลายก็ยังมีอยู่
เป็นไง อร่อยไหมครับ อืม อร่อย ไอติมช็อกโกแลต
เป๊ะ
อืม ดูใกล้ๆสิ
เป๊ะเลย เฮ้ยเห็นไหมลูก ไม่ต้องไปกินร้านนะกินแบบนี้แหละ เป็นยังไงล่ะครับนี่แหละไอติม homemade นี่อร่อยไหมครับ
อ่าฮะ
เอ้ยอร่อยมากฟินมากเลยนี่เห็นไหมตอนแรกเป็นสีขาวเนี่ยทีนี้ช็อกโกแลตสยามมันละลายไงตอนแรกกะจะให้มันเป็นเม็ด สงสัยต้องมาโรยทีหลังถ้าอยากให้มันเป็นเม็ดแต่ตอนนี้มันละลายเข้าไปอยู่ในเนื้อ เนี่ยคือเนื้อเนี่ยนะจะไม่แข็งเหมือนแบบพวกหวานเย็นเป็นน้ำแข็งนะแต่เนื้อจะเป็นมูสแบบไอศครีมนี่แหละไม่ต้องใช้สารทำ emulsifier อะไรหรอกนะหรือเป็นเอาน้ำกะทิมาทำได้เลยน้ำกะทิละลายน้ำตาลมะพร้าวมาทำได้เลยใครอยากกินต่อไปนะเครื่องแบบนี้ซื้อได้นะครับที่ เยอะแยะ Lazada Shopee เนี่ยเราเอาบล็อกตัวเนี้ยบล็อกตัวในมันเนี่ยตัวสีขาวๆเนี่ยไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องฟิตจนมันแข็งมากมันเย็นแล้วก็เอาใส่ลงไปแล้วก็ใช้เครื่องนั้นปั่นถ้าปั่นเยอะหน่อยอ่ะมันจะง่ายมันจะค่อยๆเป็นแต่อันนี้พอปั่นน้อยมันเย็นเร็วเครื่องมันปั่นไม่ไปเราเลยใช้มือหมุนช่วยได้ไม่มีปัญหาโอ้โหดูเนี่ยมันก็จะค่อยๆมีอัตราการละลาย
ข้างบนเดี๋ยวเอาช้อนขูดลูกก็ช้อน
เหมือนกับไอติมปกติที่เรากินนี้เลยครับนุ่มละมุนครับ